เดย์แฮร์ แชมพูสมุนไพรปิดผมขาว แนบสนิทเป็นธรรมชาติ
แล้วเขาให้เราไงปีนี้เราก็เลยให้เขาเป็นการขอบคุณที่แบบว่าอยู่เคียงข้างกันมา
อ๋อ
เอาแล
อ๋อ้ปีที่แล้วก็ให้เราฮะ
ว
ปีที่แล้วเขา
ปีนี้
เออ
ให้เราเราให้เขา
เราให้เขา ปีหน้าอาจจะให้กันละกัน
เออหรือเปล่า
ก็เป็นได้
ต้องรออีกปีหนึ่งเลยเหรอพี่
อ่ะ
<laughs> เดี๋ยวไหนไหน
อย่ารีบอย่ารีบสิ
ไหนไหนไม่นี่คือเป็นผู้เข้าประกวดถูกไหม
ค่ะ
งั้นขอถามคำถามแบบ ให้ผู้เข้าประกวดตอบหน่อยดีกว่า
ยังไงประกวดนางงามมาจริงจังเหรอ
มีเตรียมคำถามมาให้ ถามจริงจังเลยนะเราต้องตอบให้ไวด้วยนะครับ
อะยังไง อ่ะเล่า
ทุกคนตั้งใจฟังแจ็คกี้ครับ
ค่ะ
ถ้าคุณได้เป็นผู้ครองหัวใจของเกรท วรินทรนะฮะคุณจะช่วยครอบครัวปัญหาการพัฒนาธุรกิจห้างทองได้อย่างไรครับหมายเลข375ตอบครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ
เออ
ส่วนตัวน้องแจ็คกี้นั้นนะคะน้องแจ็คกี้จะทำให้การขายทองสามารถขายได้24ชั่วโมงค่ะก็คืออยากจะทำให้เป็นเหมือนร้านสะดวกซื้อนะคะรวยเมื่อไหร่ก็แวะมาห้างทองหวังเงินไทยขอบคุณค่ะ
โอ้โหชนะเลิศมงลงแน่นอน
ขอเมาส์ได้ไหมขอเมาส์นิดนึงได้ไหม
อ่ะ
จะบอกว่าไม่ใช่แค่ตัวแจ็คกี้คนเดียวนะคือจะบอกว่าทุกคนน่ารักมาก มีคนเล่าให้แจ็คกี้ฟังพี่ผู้จัดการแล้วก็คุณแม่ฝากมาบอกว่า
อ่าฮะ
ตอนนี้มีคนสมัครเยอะมากจริงๆนะคะแล้วก็
ใช่
ส่งเรซูเม่เป็นเรื่องเป็นราวส่งคลิปเป็นเรื่องเป็นราวคือน่ารักเอ็นดูเราเห็นก็ปริ่มใจ
อ่า
แต่เราต้องเชียร์นะเราต้องแบบส่งแรงเชียร์เป็น SMS อะไรอย่างเงี้ย
เรามีการเปิดโหวตนับคะแนนจากทางบ้านไหมคะคุณแม่
เนาะ
หนูอยากจะช่วยคุณ
370
ไม่มี
แม่ในการเลือกครั้งนี้ด้วยแล้วก็อยากเชียร์น้องสาวของเราด้วยแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ